สวัสดีค่ะ ชื่อสมคิดนะคะ เมื่อปี 62 ป่วยด้วยโรคลมชักค่ะ ชักโดยไม่รู้สาเหตุ แต่การตรวจนะคะ พบว่าเป็นโรค สมองฝ่อนะคะ ซึ่งต่อไปจะเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ อัลไซเมอร์ความจำไม่มีนะคะ ผลของการรักษานะคะทำให้ผมร่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ผมร่วงมากค่ะ ผมร่วงมาก แต่หลังจากที่ได้ดื่มกาแฟแม่มด แล้วก็โกโก้แม่มดมาประมาณ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนเต็มๆที่ดื่มกาแฟโกโก้ ของแม่มดมานะคะทำให้ผมขึ้นค่ะ ผมขึ้นเนี่ยค่ะ ผมขึ้นมาขนาดนี้ 3 เดือนนะคะ ผมขึ้นมาขนาดนี้ และจากการที่ดื่มกาแฟและโกโก้ของแม่มดนะคะ มาประมาณเกือบ ปีกว่าแล้วค่ะทำให้การรักษาดีขึ้นทำให้อาการเราดีขึ้นนะคะ จากการตรวจล่าสุดนะคะ หมอ บอกว่าไม่ต้องให้ยาแล้วนะคะ ไม่ต้องให้ยาแล้ว แล้วก็ จากการที่หมอห้ามขับรถตลอดชีวิตนะคะ และห้ามทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ตอนนี้ค่ะ หมออนุญาตให้ขับรถได้แล้ว ให้ทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักร ให้ทำงาน ในสิ่งที่คนปกติเขาทำกันได้นะคะ นี่คือข่าวดีที่สุดในชีวิตค่ะ กาแฟแม่มดและโกโก้แม่มดช่วยชีวิตได้จริงๆค่ะช่วยกู้ความจำคืนมา ช่วยกู้สุขภาพคืนมานะคะ จากที่ผมร่วงนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ร่วงแล้วค่ะ ดึงยังไงก็ไม่หลุดค่ะ ดึงยังไงก็ไม่หลุดเนี่ยค่ะ อยากบอกทุกคนค่ะ กาแฟ และโกโก้ของแม่มดนะคะ ส่งต่อสุขภาพดีๆให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ